โอ้นี่ไงโอ้โห อุ้ย มันเล็กขนาดนี้ทุกคน อู้โอ้ จุงกระครับผมสวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พามาใส่เบ็ดกับพันรันครับผมมาในเหยื่อเขียดครับเมื่อตอนกลางวันเราไปใส่เบ็ดเอ่อ เหยื่อปลาหมึกแห้งแล้วนะครับผมได้มาแต้มหนึ่ง นี่ไม่หมายนี่ครับผมไม่เคยใส่ครับหมายนี้ครั้งแรก ของที่นี่ครับ น้ำดีบ้างไม่ดีบ้างครับผมมีเป็นบางบิ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมีเสียงปลาตีอยู่ แต่คืนนี้ผมไม่ได้มายามนะจะไปหาจับปูไว้ใส่เบ็ดในคลองครับผม นัดพันนันไว้แล้ว อ่าที่ใส่เลยครับผมเหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียดเหยื่อเขียดมันมันเด้อ ไม่รู้ว่าเขาห่วงหรือเปล่าครับไม่น่าจะห่วงหรอกมั้ง เพราะว่ามันไม่มีบ่อมันมีแค่หนอง ข้างบนเป็นคลองยาวครับ คลองเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ไปใส่ตรงคลองเขา นี่ฝั่งตรงข้ามกันเลย เป็นหมายที่เคยมาใส่มาดักหนูครับ หนูแถวนี้เยอะอยู่เพราะป่าอ้อยครับผม นะร้อย เสียงปลาตีหนักมากเลยครับผม ตีสนั่นเลย วันนี้ใส่เบ็ดแต่เปิดฤดูกาลมา ไม่เคยเจอหมายไหนปลาตีดังขนาดนี้ครับ ดังมากเลยทุกคนบุ๊บ น้ำตื้นๆแบบนี้ไม่รู้จะรอดปูหรือเปล่าครับ เสียงเอาครับผม โอเคเรียบร้อย เบ็ดที่ผมใช้เบอร์ยี่สิบนะครับเอ้ยเบอร์สิบสี่นะครับของโชกุน คันเบ็ดยาวเมตรสามห้าครับ โอเค มืดแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวต้องเป็นคันสุดท้ายที่ใส่ให้ดูแล้ว เดี๋ยวยังไงขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน เดี๋ยวมาว่ากันตอนเช้าเนาะ มาว่ากันตอนเช้าทีเดียว มืดแล้วครับผมกว่าจะขี่รถหาหมายเจอครับ เพราะหมายนี้อยู่ไกลบ้านมากเลย โอเค เรียบร้อยครับผม เจอกันตอนเช้าครับผมตอนนี้น่าจะเกือบทุ่มนึงแล้วแหละหกโมงกว่าแล้ว มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วต้องเปิดไฟครับ เอาแล้วครับผมกำลังจะกลับครับ มาแล้วแต้มแรกครับผม นี่ ว้าวรุดพอดี นี่โอ้โชคดี GoPro มองเห็น ไม่ได้เอากล้องโทรศัพท์มา แต้มแรกมาแล้วครับผม ตัวเล็กไปหน่อย อู้สนมสนมสนมแต้มแรกมาแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มากู้ไปกับพานรันครับผม พานรันใส่เหยื่อหมึกแห้งกับเหยื่อเขียดผมใส่เหยื่อเขียดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง ไม้สวยอยู่พี่น้อง เหมือนไม้นี้จะไม่มีคนใส่เบ็ดเลย นะครับไปดูกัน จะเป็นกู้ของพานรันก่อนนะครับเพราะว่า ผมก็ใส่จะใส่ตรงนู้นข้างบนนู่นขั้นสองขั้น ถึงได้แยกไปพันรันก็แยกไปฝั่งนู้น เบ็ดหายบ่
ใส่ขามไปนู่น
ตรงนี้ไม่ได้ใส่บ่
นี่ครับเจ้ามาดักตรงไปครับผม
อืม
นี่โอ้
ตรง
น้ำมาทันมานะครับโอ้โหใหญ่เลย
ดักไว้ก่อนตรงดักปลาทำดีอยู่ด้วยนี่ทำมาตรฐานเลยนี่ หืม
มัน
สู้สามสู้ อีชอบทำให้ตื่นเต้น
คนก็เมาแล้วมั้ง
ใช่โอ้โหคันแรก ยี่เดินไปเลยแล้วตรงนี้แค่คันเดียวสองคัน
บอก
เออ เอาความไปกู้ครับ มีติด
มีเครียดบอกเมื่อกี้นี่
อย่าเครียด
ไหม โอ้ หาย อยู่ของเราตัว
นี่เหมือนเดิม
โอ้ฝั่งนี้น้ำดี
นิ่งครับผม ฝั่งนี้ก็ เหมือนเดิมไม่มี action ครับ ปลาตีตามตูดด้วย อันนี้ก็ ไม่ติดครับผม อย่าหมดเฉยๆลูกกระปูจัดการหรือเปล่า แท้แท้แท้ เอ๊ะเพราะผมใส่ตัวนี้ด้วยนะ อยู่ไหนวะ โอ้นี่ไง โอ้ขันเบ็ดมันจมๆอย่างนี้ครับผม ตัวแมว ไม่ติดครับ ต้องมาใส่เสียงปลาตีตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะ ฮึบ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  เหรอโอ้นี่ก็ไม่ติดครับผม คันนี้ก็ โอ้คันนี้ตีนพันกว่าข้าวนิดนึงไม่ติดครับ ยังยังยัง แต้มแรกยังไม่มาครับ มีแต่ action มีแต่ action ให้ตื่นเต้น แต่แต้มแรกยังไม่มา นี่ อยู่ไหมนี่ ไม่อยู่อีกครับผม บ้า อันนี้ก็นอนเล่นสบายเลย อย่าอยู่เหมือนเดิม เฮ้เฮ้เฮ้เต็มแรกยังไม่มาเลยเหรอ อันนี้ก็ action พันอีกแล้วไม่มีอะไรเลยครับ เสียงปลาตีปุ๊บปะปุ๊บปะเลยทุกคน รอแต้มแรกแต้มใหญ่ครับ จะมาตอนไหน มาทางนี้ก่อน ตรงนี้ใส่ได้แค่คันเดียวครับ อยู่ไหนวะ น้ำมันไม่มี โอ้นี่ไงโอ้โห อุ้ย มันเละขนาดนี้ทุกคน ป๊อดยังอยู่ไหมนี่ ขอข้าวเละเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่ด้วยหลุดนะครับผม โอ้โหยังอยู่ครับ อุ้ย เบลอเบล่าเลยทุกคน ใส่ใหญ่มาครับ โอ้ตุยครับผม นี่ครับผม โอ้อย่างใหญ่ เดี๋ยวมาชั่งดูว่า กี่ขีดครับผมโอ้โหขนาดตุยแล้วนะเนี่ย ห้าขีดครับผม เมื่อวานตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่ามันไม่ตุยอันนี้ตุยแล้วไง แต่ได้ห้าขีดครับครึ่งกิโลครับ โอ้โห มาแล้วครับแต้มแรกครับผม โอ้สนอมสนอม มาแล้วมาเร็วดูว่าจะไม่มานะครับ ตืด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 อ้าวคันนี้ก็มี action อีกแล้วครับ เอ้า เหมือนจะได้หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ใส่แตกครับ มันก็ปูกิน ไม่ ใส่ขาดหมด <laughs> โอ้โหเย่ยูเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับมาลุ้นตอนนี้ครับ โอ้โหมีรอยพันครับผม ครั้งแรกกินไม่ติดครับผม อยู่หรือเปล่าครับ อ๋อยังอยู่ครับผม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไซส์สวยครับ ไม่นึกว่าไม่อยู่ครับ นี่ครับผม สามแต้ม นี่ครับผม แต้มที่สามครับ ปลดเรียบร้อย นี่ครับโอ้โห สวยครับผม สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว ขนาดไม่รู้ สามแต้มก็เกือบโลแล้วครับผม เยอะเยอะ โอ้โหปลาตีครับ โอ้โหเสียงดังชัดเจนเลย บิงเนี่ยแต่น้ำมันไม่มีผมใส่ได้แค่สองคันเองไอ้ที่ได้ตัวใหญ่เนี่ย ไม่งั้นได้ลุ้นกว่านี้อีกครับ สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว คันนี้ล่ะอุ้ย อะไรนกบ่ โอ้ไม่ติดครับ เห็นเบ็ดก้มลงไปนึกว่า นึกว่าจะได้ผลอะไรซะแล้ว อุ้ย มีมาเพิ่มไหมมีมาเพิ่มไหม ไซส์ใหญ่ ไม่มีครับเบ็ดตรงครับ โอ้เขียดยังอยู่ เขียดยังอยู่เขียดยังอยู่ นี่นะ คันนี้ ยังไงโอ้ไม่อยู่ครับ แฮว เป็นยัง โอ้คันนี้ตีมัน ตีจนเชือกมาอยู่นี่ครับ โอ้ไม่ติดครับผม คันสุดท้าย เฮ้ยเหมือนมีน้ำกระเพื่อม ใช่ไหม โอ้ไม่มี โอ้ไม่ติดครับผม โอ้ไหน ขนดูหน่อย
ถึงไหนครับ เอา
เสียงว่าเบ็ดโค้งว่ะ
อืม
อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ เหมือนจะตุยแล้วครับ นี่ครับตัวปลา
เหยื่อปลาหมึกแห้งป่ะ
โอ้โห
นี่เหยื่อเขียด
นี่น่าจะปลาหมึกแห้งครับผม
โอ้โห
โอ้ปลาหมึกแห้งเฮ็ดงานแล้วครับ
มาแล้ว ปลาหมึกแห้ง
อ่าพี่น้องเอ๋ย สามแต้มครับ ไล่ตีเสมอพันเมาแล้วครับผมโอ้ยแต่ว่าแต่ละตัวครับผม
<laughs>
สภาพเบิ้งบ่ได้เลย
ใส่หาย
อีกระปูอีกระดามครับเอาไปรับประทานก่อน
โอ้ปู
โอ้ยสามตัวกับ
ปูเยอะเลย
สามตัวกับโดนทั้งสามเลยครับผม
เอาละครับผมพี่น้องจ๋าถึงเวลาต้องสรุปคลิปกันแล้วพันรันก็ได้สามแต้มครับผม
อืม
ก็เป็นไซส์ที่เห็นนั่นแหละโดนปูปอบกินหมดเลย นี่ผมได้ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมื
ป ดคักแท้
เออได้โอ้ยไอ้ไอ้นี่คอหัก
ไหน
ไปแล้ว อันนี้กินกว่าพันนั้นนั่นเดี๋ยวมันกินยันหัวเลยครับ
คือปอบอดอยากมา
โอ้ไอ้คักนั่นนี่
สิบปีครับ
ก็แต้มที่สามครับนี่
อืมนี่สวยครับโอ้มือนี้พันเมาใส่สวยเลยครับ
โอ้หมัน หมันขนาดครับ
มีแต่ใส่งามๆโอ้โหนี่นี่ใส่ยักษ์เลยเนี่ย
โอ้ได้ ได้คลิปต้มปลาอีกแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะโอเคครับผมไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องจรัญไทยบ้านทันสา Channel นะครับหรือว่าทางเพจเอ้ยทางเฟซบุ๊กส่วนตัวจรัญ
ครับผม ลวงนา
จรัญหลงนา
ครับ
นะโอเคนะครับผมก็เข้ามาเข้าไปติดตามเข้าไปพูดคุยเขาได้ส่วนผมก็
<laughs> ครับ
พันเหมาที่บ้านนอกเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลงเรือกันเนาะ
ใช่
ไปลงเรือกันลงเรือใส่เบ็ดเพราะเมื่อคืนเราไปส่องปูมาครับผม
นี่ เอาไซยักษ์ครับผมอืม
ได้ปู เอ อที่นี่แหละ
อืม
ปลอดภัยแน่นอนไม่มีใครเอาเบ็ดเราถึง <laughs> เพราะเราจะเข้าไปในหลืบๆนะฮะ
อืม อืม
เราไม่ได้เราไม่ต้องเดินไม่ต้องแหวกนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
ไงก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วยครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ